แล้วบอกว่าเปลี่ยนวิธีการค้าขายแล้วไงฮะบอกป้าไม่ต้องมายุ่งเลยทำไมลูกค้ายังบ่นยังต่อว่ามาถึงขนาดนี้
พี่มีเงินอะค่ะเขาเปลี่ยนวิธีการขายจริงๆแต่เขาเปลี่ยนจากการขายหมูทอดอะมาเป็นวิญญาณหมูชิ้นจิ๋วเนี่ยค่ะ กะทิอะเก็บเงินค่าขนมอะเขาอยากกินหมูทอดร้านพี่มีเงินจริงๆนะคะแต่ถ้าให้เสียเงินอะแล้วไม่คุ้มคดีก็ซื้อไม่ไหวหรอกนะคะ
ลูกค้าพูดถึงขนาดนี้แล้วนะกลับมาขายแบบชิ้นเท่าเดิมเลยนะเลิกขายแบบนี้ได้แล้ว
โอ้ยป๋าจะให้ฉันกลับไปขายชิ้นเท่าเดิมมาฉันจะเอากำไรที่ไหนและยิ่งป๋าแถมเก่งขนาดนี้ขาดทุนยับเยินละสิ
เดี๋ยวนะที่ขายอยู่ทุกวันเนี่ยขาดทุนเหรอ
ใช่จ้ะพี่ขาดทุนสิก็ราคาต้นทุนหมูแพงขึ้นแต่ว่าป๋าไม่ให้ฉันขึ้นราคาและที่สำคัญนะแถมเก่งเป็นว่าเล่นฉันเนี่ยกุ้งนอนเอาขาไก่และผักทุกวัน
ก็ป้าบอกแล้วไงว่าให้ทนไปก่อนแล้วก็ห้ามเอาเปรียบลูกค้าเป็นอันขาด
แต่ตอนนี้ เฮียตังกำลังเอาเปรียบมีเงินและก็กำลังเอาเปรียบตัวเองอยู่นะครับ ที่ลูกค้าอย่างเราเนี่ยชอบของแถมชอบของที่คุ้มค่าเนี่ยมีเงินกับเฮียตังก็รู้ใช่ไหมครับว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันเป็นยังไง แต่ถ้าเจ้าของร้านเนี่ยบอกเหตุผลที่ชัดเจนแต่แรกว่าทำไมถึงขึ้นราคาของและให้ลูกค้าอย่างเราเนี่ยตัดสินใจเองว่าจะซื้อต่อหรือไม่แบบนี้ผมเชื่อว่ามันน่าจะยุติธรรมกับทุกฝ่ายแล้วนะครับ
จริง แต่เราอะควรบอกลูกค้าก่อนว่าอะไรที่มันจำเป็นจะต้องขึ้นราคา ร้านค้าของเราเนี่ยจะอยู่ได้เราต้องไม่เอาเปรียบลูกค้า แล้วก็ต้องไม่เอาเปรียบตัวเราเองด้วย
ขอบใจมากงั้น ต่อไปนี้เฮียขอประกาศไว้นะตรงนี้เลยว่าต่อไปนี้เฮียจะไม่แถมถ้าไม่ขออนุญาตมีเงินก่อน
งั้นเดี๋ยวฉันก็จะไปทำป้ายว่าช่วงนี้ราคาต้นทุนหมูเพิ่มขึ้นฉันขอขึ้นราคาตามความเหมาะสมละกันแต่ถ้าต้นทุนหมูลดลงเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันจะลดให้เหมือนเดิม
งั้นตอนนี้กะทิหิวหมูทอดแล้วอะค่ะงั้นขอซื้อหมูทอดก่อนเลยนะคะในราคาที่พอเหมาะแล้วก็ปริมาณที่เหมาะสมนะคะ